ทุกคนฟังเสียงจาก 2 คลิปนี้ให้ดีๆนะ
โอ้ยถ้าจะคิดแบบนี้นะคะ ก็คงคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วล่ะค่ะ
กิฟใช้หวีแปรงขนแบบนี้ให้กับมันนี่หมี่ มันหวีง่ายจับถนัดมืออยู่นะ
เป็นไงทุกคนเห็นความต่างของเสียงรบกวนในคลิปปะ คือคลิปแรกอะกิฟอัดเสียงโดยใช้ไมโครโฟนของโทรศัพท์มือถือ
ส่วนคลิปที่2อะกิฟบันทึกเสียงผ่านไมค์จากหูฟังบลูทูธตัวนี้เลยของแบรนด์ 1More เอ้า หูหาย เดี๋ยวไปหาหูแป๊บ โอเคค่ะ หูครบแล้ว หูฟังอันเนี้ยค่ะ มันตัดเสียงรบกวนได้ดีมาก ยิ่งเวลาเราคุยโทรศัพท์นะ เสียงคือแบบชัดแจ๋วอะแล้วมันก็สามารถดูดเสียงรอบข้างเข้ามา โดยที่เราอะไม่ต้องถอดหูฟัง
ง่ายๆก็คือคนข้างๆคุยอะไรกันอะเราก็ได้ยิน
ส่วนใครที่ชอบดูหนังฟังเพลงอะตัวเนี้ยมันจะมีฟังก์ชันปรับแต่งเสียงให้เราเลือกได้ถึง 12 แบบ แต่ก่อนที่เราจะใช้ฟังก์ชันพวกนี้ได้อะเราจะต้องโหลดแอป 1More มาก่อนนะ หน้าตาของแอปมันก็จะประมาณนี้เลย ส่วนตัวหูฟังอ่ะมันก็เล็กพกง่าย ใส่พอดีกับรูหู แบตก็อึดอยู่นะ ใช้ได้ประมาณ 30 ชั่วโมง แล้วมันก็มีระบบชาร์จเร็วชาร์จ 5 นาทีใช้งานได้ชั่วโมงหนึ่ง
ตัวนี้มันกันน้ำด้วยนะ เพราะฉะนั้นโดนฝนโดนเหงื่อก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพัง
ตอนนี้ก็คือบอกลาน้องหูฟังตัวเก่าแล้วนะ ใครที่สนใจพิกัดอยู่ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์จ้า